ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม อ่าอย่าลืมกดไลค์แชร์ผมด้วยนะครับอันนี้ก็จะมาเล่นโหมด โซโล่กันนะครับผม อ่า เมื่อกี้ผมได้เล่นไปสักพักนึงแล้วโอ้โหหัวร้อนมากครับผม เอาเป็นนี่เลยฮะ อะไรเนี่ย เอาเป็นอันนี้ดีกว่า deathmatch ดีกว่า อ่าพร้อมกันครับผม เอาง่ายๆครับเล่นแบบใจเย็นๆนะครับผมอย่าเล่นแบบใจร้อนนะก่อนรอเข้าเกมก็เล่นยิงตัว ตัวเห็บหมาก่อนนั่นแหละ พร้อมแล้วเริ่ม สิ่งที่เราควรเล่นนะครับคือเล่นแบบใจเย็นๆนะครับพยายามอย่าหัวร้อนครับเพราะว่า ถ้าไม่หัวร้อนเพื่อนเราก็จะพาหัวร้อนนะครับเพราะมัน เล่นไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับผม
The battle begins. Saddle up.
Let's go เตรียมตัวมา อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ฆ่าให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมถ้าเราโดนยิงก็จะติดลบนะครับแบบเนี่ยไอ้ตอนนี้เป็นเลขศูนย์อยู่ก็คือ ยังไม่มีการฆ่ากันนะครับเราฝั่งสีน้ำเงินนะครับเราต้องยิงให้ได้นะครับ ยิงหนึ่งคิวเท่ากับหนึ่งตัวนะครับผม ตอนนี้ เตรียมตัวฟาร์มไปก่อนครับทำไม่ได้ก็ฟาร์มไปก่อน นั่นแหละเจอกันเพื่อน ว้าวซิกกี้อันนี้มาแล้วทุกคนยิงขู่ก่อนยิงขู่ไปก่อนยิงขู่ไปยิงขู่ไปตอดไปก่อน เนี่ยนี่ตอดไปก่อนครับนี่ เอาง่ายว่าล้านเพื่อนนั่นแหละครับแต่ไม่ถึงกับล้านหรอกครับช่วย เพื่อน
Ace in the hole.
นี่ครับช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อน แล้วก็นี่ดูดไว้ก่อนครับอ่ากันไว้นี่ครับ ช่วยถ้าเราเล่นแบบ พกความมั่นใจมานี่เราจะแบบใส่ได้เต็มที่ครับผม เพื่อนนี่เรามาก็มา เฮ้ยนายจะมายืนฟรีไม่ได้นะ นายต้องมาช่วยกันสิ ทีมเราจะแพ้ได้เออเหมือนได้ยินอ่ะนี่ยิงต่อไปยิงต่อไป ยิงต่อเห็นไหม อันนี้ก็
Did you play right through till the end?
skill นี้ คือ skill พุ่งนะครับผมลืมมาออกเพราะผมเล่นในนี่มา เห็นไหม เล่นด่านในนั่นมา
Ace in the hole.
อ่า ป้องกันป้อม ยิงไหมยิงต่อ อืมแพ้เลย เห็นไหมนี่เราก็ ตอน นี้ฝั่งเขาก็ยิงมาได้เท่าเรานะครับเพราะว่ามันได้หนึ่งตัวนะครับผมปกติเราได้สี่นะครับ
Let's not die this time.
กระโดดมา นี่ครับปาไปก่อน การช่วยเพื่อนไปก่อนครับ ยิงได้ยิงเลยอ่าโอเคช่วยกัน นี่เห็นไหมเราลบหนึ่งแล้วเพราะว่าเราตายนะครับผมลบสามแล้ว
Let's not die this time.
เรามีสิทธิ์ แพ้นะครับผมถ้าเราเล่นไม่ดีเนี่ยเราก็เสียนะครับเสียยี่สิบสี่เลยนะครับผม เล่นแบบใจเย็นๆครับไม่เป็นไรครับเรามีเวลา แต่สำหรับคนสายฟรีครับต้องขยันหน่อย วางมาก่อน เข้าไปยิงช่วยกัน ยิง ของเราลบห้าแล้วทุกคนลบลบสองละเหลือสองละลบ ยังไม่ติดเลยครับตรงนี้ เนี่ย มัวแต่พูดเข้าไปนี่ เข้าแบบโดนแบบ โง่ๆเลยนะ
Let's not die this time.
เล่นแบบโง่ๆครับ เอามาเอามาตั้งใจผมก็ขอเงียบก่อนนะครับขอขอสมาธิก่อน เอาไปก่อน ถอยก่อนครับผมถ้าเราสู้ไม่ไหว เขายืนนิ่งทำไม
The battle will end in thirty seconds.
เอ๊ะเด้งไม่ทัน เราลบแปดแล้วทุกคน
Let's die this time.
อย่าเล่นแบบผมนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ฝั่งเขาจะโหดหรือไม่โหดนะครับแต่ทางที่ดีเล่นแบบใจเย็นๆครับอย่าอย่าเข้าวู่วามนะครับผม เข้าอันนี้เข้าได้นะเพราะว่า บางมากตรงนี้ ออกมา โอ้ skill เราไม่พร้อมครับทุกคน
Five, four,
ไม่ทันละ
three,
ทันไหม
two,
ทันไหมโอ้ไม่ทันทุกคนลบห้าเนี่ยแหละ
one.
นี่คือผลของการหัวร้อนนะครับผมถ้าใครหัวร้อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบ แบบไม่อยู่เป็นที่แล้วครับผมมั่วซั่วแล้ว โอ้นี่แบบ รถแบบ กระหน่ำซัปเปอร์เซลยี่สิบสี่โอ้โห <laughs> อ่านี่ครับผม ก็ สำหรับคนหัวร้อนไม่แนะนำนะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าหัวร้อนก็จะมั่วซั่วไปเลยครับผม จากที่ว่าเป็นระบบนะครับแบบโอ้เปิดเกมมาโอ้เล่นแบบ อย่างเทพ พอหัวร้อนนะครับเล่นอย่างหมาเลย <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้มีสามสิบเหรียญนะครับก็ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณก็ได้สักสองร้อยได้แล้วมั้งครับผม อย่างน้อยถ้าเราเล่นแบบให้ได้แรงบอลหนึ่งนี่เราเก็บไปวันละ สามสิบ สามสิบนี้เราก็ได้เงินแล้วนะครับผมถ้าใครสายเติมนี่ รับรองได้เลยครับมีเจ็ดร้อยเหรียญขึ้นแน่นอนครับผมวันละหมื่นสองหมื่นอ่ะได้แน่นอนครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย